สวัสดีครับพบกับผม My Cast Gaming อีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วง เกมเอาฮานะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ไปลุยกันเลยจ้า อันนี้เรามาอยู่ในเกม Super Mario NDS นะจ๊ะปึ๊บ นี่ก็เป็นช่วงที่เปิดมานานแล้วเหมือนกันนะฮะสำหรับ เอาเกมเก่าๆมาเล่นให้รีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน เผื่อใครสนใจ อยากจะเล่นฮะ ตอนนี้บรรยากาศก็มืดน่าดู ช่วงตอนนี้เป็นเวลา 01:15 น.ขณะที่ผมกำลังแคสนะฮะ ฟุบ จำไป การเล่นเกมไม่จำเป็นต้องเล่นเกม รุ่นใหม่เสมอไปฮะเราต้องมีหลายรสชาติ เกมเก่าเกมใหม่ผสมกันไป ใครจะไปรู้หรอว่าเกมเก่าก็อาจจะมีคนชอบดูอยู่ ใช่ไหมล่ะฮะ ไม่ใช่ว่าจงใจอยากจะเล่นแต่เกมใหม่เกมใหม่ เป็นไปไม่ได้ฮะ สมัยนี้มันต้อง หลายๆแนวฮะ มันถึงจะดี ฟึบฟึบได้ปอกละ1 3ผมก็เล่นอยู่นะฮะตอนนี้แต่ว่าอยากจะ มาเอาฮาเอาง่ายๆเอาฮาเข้าใจฮะ เสียงเบาไปนี้ก็ขออภัยด้วยนะฮะตอนนี้ ฟึบ โอเคด่านหนึ่งผ่านไปแล้วด่านสองกันต่อเลยจ้า ลงมากระแทกอิฐปึ๊บอ่ะปึ๊บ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 จ้า เก็บให้เรียบ ฟืบ อะเชะ ฟืบเรียบร้อยอะไร อะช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 ะลงมาแล้ว ฟืบอะฟืบอะฟืบอะฟืบนั่นแหละ สวยงามฮะปึ๊บมึงดึงดึงซุปเปอร์มาริโอนี่เขาเก่งน่าดูฮะเรื่องการมงเห็ดมงอิฐบล็อก ให้แตกฮะ เชี่ยวชาญเลยทีเดียวเชียว ฟึบอะฟึบฟึบ เก็บให้หมดนะอย่าให้เหลือ ฟึบไอ้ปึ๊บเอ้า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 หมดหมดไหมเอาหมด ไม่ต้องเก็บแล้วมั้ง ไปไปไปลุยกันต่ออีชอ ฟึบ ฟึบวิ่ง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 ฟึบ ลงมานี่แหละระดับเซียนฮะ ถึง โอเค มันต้องมีของดีอะไรอยู่บนบล็อกแน่ ต้องหาเก็บดีๆฮะคุณผู้ชม ฟึ้ม อาชาเอ้ยหล่นนี่ยา ตายเลยเรียบร้อย ปุ้มอ้าวไอ้เหี้ยกระแทกไม่ได้ ให้ตายเหรอโรบิน มาพร้อมดอกไม้ไฟอย่างนี้ก็แจ่มดิไป ชึบชึบ กระแทกอีดลงไปต่อฮะฟื้ม ชึบ ปึ้ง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  เอ้ยเดี๋ยว ฟื้ม ลงมาอย่างสวย ชอ ชอไปลุยต่อฟื้ม ฟื้ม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 อะฟื้มอะฟื้ม ฟื้มฟื้มโดด รีบจำก่อนรีบจำก่อนอ้าวอ้าว ฟื้ม ชึบ ไม่มีอะไรทำมั้งคุณผู้ชมตอนนี้บอกเลย ชื่อขอบคุณ มันนอนไม่หลับตอนนี้หลังจากแคทก็อดวอจบไปเมื่อสักครู่นี้เองฮะ ก็ลงเล่นๆเอาฮาอย่าไปจริงจังมาก เกมถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้ทุกเกมฮะไม่จำเป็นต้อง จะเป็นเกมใหม่หรือเกมเก่าถึงผมมีPS4ผมก็ยังจะเล่นเกมเก่าอยู่ มันเป็นสิทธิ์ของเราฮะใครห้ามเราไม่ได้ ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ของสิทธิของตัวเองฮะ แต่บางทีเราเล่นเกมเก่ามันจะดูแบบว่า พวกเด็กคนสมัยใหม่เนี่ยยุคนี้ถ้าจริงๆแล้วไม่ค่อยรู้จักเกมเก่านะฮะ ถ้ารุ่นเด็กๆสมัยใหม่ต่อไปอ่ะเพราะเกมเก่าเนี่ยมันจะเป็นแค่เกมธรรมดา8บิตภาพกากๆกับเทียบกับ พวก PS4 PS3 Xbox One พวกอะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันลิบลับเลย หมุนเบิ้ลได้ป๊อกฮะได้เห็ดหนึ่งตัวฟื้บ ออกจากท่อ ฟื้บแป๊บหนึ่งนะ จัดเลี้ยงฉากกันเอื้อโอเค ต่อกันเลย เด้งเฮ้ยดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟมานี่ เสร็จข้าเสร็จข้า ซึ่ง เด้งลงไป มือแป๊บนึงฮะ เอาแป๊บนึง ปึ้ง ตอนนี้มีป๊อกอยู่11ตัวฮะฟึบ ฟึบโดดเลยไม่ต้องรีรอ อ๋อ ชอเป่า เป่าเขาเรียกเป่าให้ดับ ฟึบ เข้าท่อฮะ โอเคออกมาข้างนอกแล้วจัดว่าแจ่มฟึบ ฟึบ มาลุ้นกันได้เท่าไหร่ กูแม่ง โดดมันต้องไกลแม่งได้แค่100ให้ตายโรบิน ให้ตายเหอะ โอเคไปลุงหนวด ลุงหนวดช่างท่อฮะ ลุงหนวดเหล็กช่างท่อ ไปฟืบอะชึบอะฟืบ ชึบ ฟืบเรียบร้อยอาเป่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 า ชอ โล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  ชาร์จพลังบินสวยๆอีลงมาทำไมเนี่ย ลุงหนวดในตำนาน ชอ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  เฮ้อฟืบอะชึบ ฟืบ ปาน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  เด้ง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  อะจึ๊บ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเดี๋ยวตาย ชึบ อีอายายายา เชื่อ ตาย เรียบร้อยจนได้ อะชึบเอาใหม่ let's go ชึบ ฟึบเอ้ย ลุงหนวดอย่าให้ลุงหนวดตัวเล็กเด็ดขาดนะฮะแม่งมีสิทธิ์ตายได้ง่ายๆนะจ๊ะนะจ๊ะ ไอเต่าผีมึง เริ่มตรงนี้อีกแหละ พุ่งขึ้นไปทะยานลงไปฟึบนั่นแหละสวยงาม ฟืบอะเชะเอีย ต้องเก็บให้ได้ มึงให้โอกาสกูหน่อยดิไอ้เหี้ยกูยังเก็บเหรียญไม่ได้เลย อันนี้ก็จะมาอย่างเดียวเลย ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว ตายบ่อยไปไหม เอ้ยมีของรางวัลมาให้เก็บเว้ย มาลุ้นกันนะอะไรเอ่ย มันจะมีอะไรดอกไม้ไฟเพื่อ อะไรเนี่ยโอ้แทนที่จะลง Wi-Fi โง่อะ ไอเต่าผีมึงมานี่ ทำให้กูตายเมื่อกี้ มา ฟึ้ง ดับไปซะ ฟึ้งตรงนี้ต้องใจเย็นนะคุณผู้ชม ใจเย็นนะฮะใจเย็นนะฮะ เอ้ย ร้องเป็นไก่โดนเชือดเลยมึง ลุงหนวดในตำนานเก็บไม่หมดไม่เป็นไร เราไม่เน้นเก็บเหรียญฮะอุ้ยอีกแล้ว ตายแก ตายแก ครึ่งทางอย่างวะเนี่ย โอเค ให้ไว เสือกไปค้างอยู่ข้างบนอีกเอาเข้าไป ชุบเจ้าเอมาแล้วอุ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงเด็ดขาดนะ ต้องมีสติฮะคุณผู้ชมการเล่นเกมมาริโอนี่ต้องใช้สมาธิมากๆเกี่ยวกับการโดด แล้วระหว่างที่ระยะทางที่โดดนี่มันห่างกันมาก ชึบ ชึบอะฟืบ อะชึบ อะชึบ แล้วก็อย่าลืมฮะรีโอเกมนะฮะสนใจเกมดีคุณภาพก็สอบถามกันได้ เฮียรีโอเกมเขาใจดีเขารักเด็กๆแล้วก็คนเล่นเกมทุกคนนะจ๊ะ จะถึงแล้วจะถึงแล้ว อย่า โอ้โหขนาดนี้มันยังไม่ถึงเลยไอ้ลุงหนวด มาลุยบอสนั่นปึ๊บ ชึงชึงชึง ชึงดับไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต่าผีนี่เหยียบไม่ตายนะฮะถ้าเกิดเป็น เต่าเป็นตัวกระดูกอย่างเงี้ยเป็นทุกภาคฮะ ไอสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดเลยไอเต่าขว้างกระจับเนี่ยแม่งเจอทีไรถ้าไม่ตายไม่ใช่ลุงมาริโอ ตายทุกทีเลยเวลาแม่งปังกระจับมาเนี่ย เรามาเป็นสายดักรอบนี้ฮะฟึบ ชึบชึบ วิ่งไปชึบวิ่งไป มันเป็นสายดาร์กฮะคุณผู้ชมอาจจะ โอ้ไม่ทันนะไปละ โทษขออภัยเนี่ยสัญญาณเตือนแบตหมด emulator ทางโทรศัพท์นะจ๊ะตอนนี้ สนใจก็มาหาโหลดเล่นได้ ชุบอะชุบอะชุบอะชุบเอ้ยท่อนี้เข้าได้วะ เปิดแล้วยิงขึ้นฟ้าโอเค ไอเต่าพวกนี้มีหน้าที่ทำอะไรเนี่ยมึงเฝ้ายาม เฝ้าเพื่ออะไรอยู่ข้างในมึงเฝ้าทำไมเนี่ย เข้าไปฆ่าบอสมึงแล้ว เจ้าเอ๋มา มันดูมันง่ายไปฮะเรียบร้อยแค่เนี้ย ไม่มีอะไรยาก เจ้าเอ๋ร้องอะไรมึงไปแมวไปแมว โอเคฮะบ้านเห็ดโผล่ฮะ ก็โอเคฮะผม ขอจบ Super Mario NDS EP 1 ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ EP หน้า ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์เจอกันใหม่ฟ้าสางสวัสดีครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปนอนก่อน <laughs>